รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอำเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอ่ะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำมาดูเรื่องของเกษตรผสมผสานที่ฟาร์มฝันของแม่ค่ะ อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ บ้านน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งเกษตรผสมผสานมีการปลูกพืชหมุนเวียน มีทั้งพืชยืนต้นและพืชล้มลุกค่ะ ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และยังเป็นแหล่งเกษตรนะคะที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยเจ้าของที่นี่นะคะเคยเป็นพนักงานบริษัท อะไรเป็นสาเหตุให้เขากลับมาทำอาชีพเกษตร เราไปติดตามกันค่ะ ค่ะและขณะนี้เองนะคะ เราเข้ามาในโรงเรือนค่ะ เป็นลักษณะของโรงเรือนกลางมุ้งนะคะ แล้วก็ขณะนี้ก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มฝันของแม่คุณพิญญาศรีสาลายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามถึงที่มาของฟาร์มฝันของแม่ก่อนค่ะ
ก็คือที่มาคือว่าแม่กับพ่อเขาเป็นทำเกษตร คือเขาไม่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองไม่มีที่ดินที่ของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายให้ไว้
อืม
คือเขาทำเกษตรก็คือส่งลูกชายสองคนผมเป็นลูกคนเล็ก มีพี่คนหนึ่งคนโตก็คือว่าส่งอยู่เรียนจบปริญญาตรีหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ได้มีโครงการของมหาลัยมหิดลให้เป็นพื้นที่สามไร่สามงาน
ค่ะ ค่ะ
เป็นพื้นที่ทิ้งวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ให้เกษตรกรในในหมู่นั้นน่ะในอำเภอนั้นน่ะไปทำแต่ไม่มีใครรับทำแม่เขาก็เลยไปรับทำครับ
อืม
แล้วเขาก็เก็บหอมรอมริบมาซื้อที่ตรงนี้ครับมาซื้อที่ตรงนี้เพื่อเป็นความฝันเขาที่อยากมีที่ดินของตัวเองไว้ทำเกษตร
ค่ะ อื มค่ะ
ครับ
ตอนนั้นที่มาซื้อที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ปลูกอะไรมาก่อนคะ
มาซื้อที่ตรงนี้คือ ทั้งหมดนี่เป็นไร่มันสำปะหลังครับ
อืม
ครับ
ค่ะ แสดงว่าดินก็ไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
ค่ะก็ตอนนั้นคุณแม่เข้ามาปุ๊บ
ครับ
ท่านมีการวางแผนยังไงกับที่ผืนนี้บ้างคะ
ก็คือการทำเกษตรมันก็ต้องมีน้ำก็สำคัญเนอะนะครับ
ค่ะ
นะครับ ดินก็ตามมาคือดินมันมีสามารถปรุงได้ แต่ถ้ามีน้ำมันก็ทำไม่ได้
อืม
พอเริ่มแรกเลยก็คือว่าโชคดีที่นี่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ครับ ก็โชคดีคือมามาตรวจแล้วก็มาเจอมีน้ำใต้ดินก็คือเจาะบ่อบาดาลครับ
อืม ค่ะ
เจาะเจาะบ่อบาดาลปุ๊บเราก็มาคือผมก็มาช่วยเขาดูตอนนั้นผมก็ยังทำงานประจำอยู่
ค่ะ
ครับแล้วก็มีพื้นฐานในการทำผังทำอะไร แล้วก็มาทำทำผังฟาร์มก่อน
อืม
จัดผังฟาร์ม
ค่ะ
เริ่มแรกก็มาปลูกป่าก่อนเลยครับหกไร่
อืม ตอนนั้นซื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้า ไร่ปลูกป่า หก ไร่
ครับผม
ค่ะแล้ว
ก็คือเรามาจัดผังตามทิศตามทิศตามแสงใน
อืม
ที่เหมาะสมกับพืชนะฮะ
ค่ะ พอจะอธิบายได้ไหมคะ การจัดผังตามทิศตามแสงเนี่ยคืออะไรบ้าง
คือเริ่มแรกเลยก็คือมาเราได้แหล่งมีแหล่งน้ำแล้วครับ แล้วมาเจอตรงที่ต่ำที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ได้แหล่งน้ำแล้วก็เรามาก็มาขุดบ่อเจาะน้ำบาดาลแล้วก็มาขุดบ่อ
ค่ะ
ครับ แต่ก็เก็บน้ำไม่อยู่อีก เก็บน้ำไม่อยู่ปุ๊บก็เลยต้องปูพลาสติก
ค่ะ อืม
นะปูพลาสติก แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพราะมันจะเปลืองค่าไฟครับไปดูดใส่บ่อ
อืม
ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ดูดลงมาใส่บ่อ
ค่ะ ค่ะ
คือที่ที่ต่ำสุดขุดบ่อ
อืม
แล้วก็ทางทิศตะวันตก คือเรามีการวางแผนเราเขียนผังแล้วจะแบ่งออกเป็นห้าโซนครับเป็นห้าโซน
ค่ะ ค่ะ โซนแรกคือน้ำ
ใช่ครับ แหล่งน้ำแหล่งน้ำก่อนครับ
โซนที่สอง
ก็คือ
ป่า
ป่าไม้
ค่ะ
ครับ ก็คือป่าไม้ก็คือว่าป่าไม้เป็นพืชที่อายุยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ปลูกทางทิศตะวันตก
ค่ะเนื่องจากอะไรคะถึงต้องปลูกทิศตะวันตก
เพื่อ คือถ้าพืชที่พืชล้มลุกเขาจะชอบแสงช่วงเช้าอย่างพวกผักพวกพวกพวกผักพวกอะไรครับครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เราปลูกป่าไม้หกไร่ทางทิศตะวันตกครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถัดมาจากป่าไม้ก็เป็นพวกผลไม้ผสมผสาน
อืม ค่ะ
เพื่อให้ไม้ป่าเป็นร่มเงา
อืมค่ะ
ครับเป็นพี่เลี้ยงให้เพราะเพราะที่นี่มันมาถึงเรามาซื้อที่เป็นไร่มันสำปะหลังมันโล่งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ปลูกไม้ให้ร่มเงา แล้วก็ที่เหลือก็คือปลูกผัก ตามฤดูกาล
แล้วก็มาจัด ใช่ครับ แรก ๆ ยังไม่มีโรงเรือน แล้วก็ไม่มีทุนใช่ไหมครับแล้วก็วางแผนผังไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็มีการเตรียมการที่จะสร้างโรงเรือนแล้วก็ปลูกไม้ป่าทางทิศใต้ด้วยครับเพราะโรงเรือนค่าใช้จ่ายในการสร้างมันสูง
อืม อืม
เวลาลงทุนทีหนึ่งครับ
ค่ะ
เราก็ปลูกไม้ป่าทางไม้ใหญ่ไว้ทางทิศใต้เลยครับเพราะลมมรสุมมันจะมาทางทิศใต้
อืม มันจะกันลม
ใช่ครับจากการลม คือคุณแม่คือเขาตั้งใจจะมาทำเกษตรอินทรีย์ครับเหมือนที่ทำในมหาลัยมหิดลนะครับ
อืม อืม
ครับ
อืม ค่ะ เนื่องจาก เอ่อ ท่านอยากให้คนเนี่ย กินพืชผักที่ปลอดภัย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วยังไงคะคุณพิญญาถึงได้เข้ามาสสานต่อตรงนี้ค่ะ
คือมาซื้อที่ตรงนี้ได้สองปี
อืม
ซึ่งพอทำทำไปคุณพ่อเขาก็ไปโดยกระทันหัน
ค่ะ
ครับพอไปโดยกระทันหันก็ก็เหลือแต่คุณแม่ครับเหลือคุณแม่ผมก็เลยต้องออกจากงานประจำเพื่อจะมาช่วยเหมือนแม่เขาก็แบบเสียเสียคุณพ่อไปเขาก็เหมือนว่า
ค่ะ ไม่มีกำลังหลัก
กลัว ไม่มีกำลังหลัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเกิดเป็นชื่อฟาร์มฝันของแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หรือว่าตั้งแต่แรกเลยที่เราเริ่มทำการเกษตรในแปลงนี้
ไม่ใช่แรกแรกมาเลยก็คือเราไม่ก็ตั้งชื่อเป็นไร่
อืม
ไร่รวงข้าวภูตะวันคือเป็นชื่อหลานก็คือใช้ชื่อหลานมาตั้งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำได้มาอีกสักพักหนึ่งอีกสองปีคุณแม่ก็ได้เสียก็เลยก็เลยเปลี่ยนชื่อฟาร์มอ่าเป็นเป็นชื่อฟาร์มฝันแม่ก็คือฟาร์มใฝ่ฝันเขาที่ที่อยากมีมีที่ดินและมีแปะปลูกผัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ในที่ดินของตัวเองในทางเกษตรอินทรีย์ครับแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อฟาร์มเป็นฟาร์มฝันแม่
ค่ะ อืม วันนั้นถึงวันนี้มีการเรียนรู้เรื่องการเกษตรอย่างไรบ้างคะ
ครับ
เพราะว่าทราบว่าไม่ได้ทำการเกษตรมาก่อน แต่มีการความรู้เรื่องของการวางผัง
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรามาเปลี่ยนแปลงหรือว่ามาสืบสานต่อยังไงบ้าง
คือเรามาตอนนั้นก็ยังมีคุณแม่อยู่ที่เรามาช่วยคือแม่เขาก็ทำเกษตรแบบแบบเหมือนคนเก่าก็เหมือนป่าป่าเขาก็มีความรู้ในส่วนหนึ่งฮะเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ได้มีโอกาสไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ศึกษาเรียนรู้กับสวทชและมหาลัยแม่โจ้ครับ
ค่ะ
ที่เราก็ไปศึกษาไปอบรมที่มหาลัยแม่โจ้ก็รู้จักคำว่าการทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูล
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็เลยมาปรับเปลี่ยนการปลูกพืช
ค่ะ
ครับ
คือต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยตอนนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ ปัจจุบันฟาร์มแห่งนี้ปลูกผักอะไรบ้าง แล้วก็มีการวางแผนในการปลูกยังไงบ้างคะ
เราได้ไปรู้จักการทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูลครับที่เราได้ไปอบรมที่มหาลัยแม่โจ้ครับอ่าคือการทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูลคือว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคนเกษตรที่เขาปลูกรุ่นเก่าๆอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
เขาจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วจะปลูกซ้ำๆซ้ำๆกันคือเราทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูลว่าเราก็มาดูฤดูกาลดูความเหมาะสมของพืชแล้วเราก็จะปลูกพืช
ค่ะ อืม
สลับกลุ่ม
ค่ะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของโรคแมลงและโรคพืช
มันจะช่วยลดการเกิดโรคแล้วก็แมลงลง
ใช่ครับก็พืชเขาในในวงพืชเขามีมีหลายกลุ่มแต่ละกลุ่มเขาเป็นโรคและแมลงไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็มามาสลับเปลี่ยนตาเปลี่ยนตามฤดูกาลที่เหมาะสม
อืมค่ะ
ครับ
อย่างในแปลงนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยปลูกอะไรบ้าง อะไรบ้างคะ
อย่างนี้อันในในนี้แปลงนี้ปลูกสลัดแต่ก่อนแต่ก่อนก่อนหน้านี้ไม่จะไม่ใช่เป็นสลัดขอบก่อนหน้านี้จะเป็นผักใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบขอบอันนี้ก็เป็นสลัดก็คือคนละกลุ่ม
อืม
ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นผักโขมก็อยู่คนละกลุ่มกับคะน้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
คือ ซึ่งโรคเขาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ลดอัตราการเกิดโรคได้
ครับ
ค่ะ ข้างหลังที่เราเห็นนั่นก็คือมะเขือเทศ
ใช่ครับมะเขือเทศคือแต่ก่อนในเนี้ยจะเป็นผักแล้วปลูกผักสลับกันมานานแล้วแล้วก็เลยเปลี่ยนวงไปเลยเป็นมะเขือเทศเวลาปลูกผักทีหญ้าก็จะขึ้นเยอะเราเก็บไม่ทันก็จะเป็นดอกร่วงสะสมงานก็จะเยอะค่ะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนการปลูกมะเขือเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พริกครับก็เลยคุมพลาสติกแล้วแค่เจาะเจาะรูปลูกเอาเพื่อเพื่อลดแรงในการเก็บหญ้า
อืม ค่ะ หลังจากที่เราปลูกพวกนี้ ถ้าเราเก็บผลผลิตหมดแล้ว เราวางแผนยังไงต่อไปคะ?ค่ะ
พอเราเก็บผลผลิตหมดแล้วใช่ครับเราก็ทำทำดินทำดินใหม่ใส่ปุ๋ยหมักใหม่ที่เราหมักไว้เองครับตากแปลงไว้ครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่พอตากแปลงไว้เราก็มาปลูกพืชที่มันเหมาะสมแน่ในสภาพอากาศเวลาเวลาช่วงนั้น
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นกันบ้างนะคะ
นะ
เพราะว่าทราบว่าที่เนี่ยจะมีโรงเรือนทั้งหมดเลย แบ่ง แบ่งเป็นแปลง
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้พาไปชมแปลง
ครับผม
ค่ะ ออกจากโรงเรือนเมื่อสักครู่มานะคะ บริเวณนี้ก็จะเห็นโรงเรือนต่างๆหลายหลังเลย
ครับ
มีการวางแผนสลับกันยังไงบ้าง
ก็คือแต่ละโรงเรียนโรงเรียนเวลาสร้างทีค่าใช้จ่ายมัน
สูง
สูงนะฮะค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วก็วางแผนปลูกในโรงเรือนแต่ละพื้นที่แต่ละตารางเมตรก็คือต้องให้คุ้มที่สุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราก็วางแผนปลูกก็อย่างโรงเรือนนี้ครับ
ค่ะ
รอบก่อนขอบก่อนหน้านี้เราปลูกมะเขือเทศเชอรี่
อืม
ครับในช่วงที่อากาศ เขาได้เหมาะสมกับอากาศครับ
ค่ะ
พอหมดจากมะเขือเทศเชอรี่ปุ๊บเราก็มาขึ้นทำแปลงใหม่ปรุงดินใหม่แล้วก็มาปลูก
ค่ะ
เมลอนต่อ
อืมอืม
ครับเมลอนต่อซึ่งว่ามะเขือเทศกับเมลอนเป็นพืชคนละกลุ่มถ้าเราไปปลูกมะเขือเทศซ้ำเท่ากับว่าถ้ามันมีโรคที่อยู่ในดินอยู่แล้วมีไข่แมลงที่เป็นศัตรูของมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ระบาดแล้วควบคุมยากเพราะเราทำอินทรีย์เราไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะ ที่เราเดินมาสักครู่เราก็จะเห็นมะเขือเทศเนี่ยมีทั้งอยู่ในโรงเรือนแล้วก็อยู่นอกโรงเรือนมันแตกต่างกันยังไงคะ
ข้อดีของมะเขือเทศถ้าอยู่ในโรงเรือน ก็คือว่าเวลาฝนตก
อืม
ลูกเขาจะไม่แตก ถ้านอกโรงเรือนศัตรูพืชเขาจะเยอะ
อืม
อ่าศัตรูพืชเขาจะเยอะเวลาลูกแดงอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เราจะเก็บถ้าวันฝนตกลงมาลูกก็จะแตกก็จะขายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ครับ แต่ในการให้ลูกก็คือว่า ในผลผลิตก็คือว่านอกโรงเรือนการติดลูกจะดีฝ่าเพราะอากาศเขามีการถ่ายเทระบายในโรงเรือนถ้าอากาศไม่เหมาะสมการติดลูกเขาก็จะไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันควบคุมเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชได้
ใช่ป้องกันศัตรูพืชได้หลักๆก็คือฝนแต่ศัตรูของ มะเขือเทศอย่างเพี้ยไฟไรแดงแมงหวี่ขาวในโรงเรือนต่อให้มีมุ้งตะข่ายดียังไงก็กันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีควบคุมไม่ให้ระบาด
ค่ะ ค่ะ อืม เมื่อสักครู่เราเดินผ่านมาเราจะเห็นว่าพืชที่นี่ค่อนข้างหลากหลาย ที่นี่ปลูกพืชกี่ชนิดคะ
คือที่เนี่ยเรา เราจะปลูกไม่ตายตัว
อืม
คือเราทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูลที่เราบันทึกสิ่งสำคัญที่สุดคือสภาพอากาศในแต่ละปีแต่ละเดือนนะว่าเดือนเนี้ยอากาศมันประมาณเท่าไหร่เราก็ไปดูสถิติที่เราบันทึกไว้เราก็เลือกพืชที่มันเหมาะสมในสภาพอากาศนั้นมาปลูก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อือฮึ
บางทีเราทำแผนไว้ อย่างปีเนี้ยปกติว่าอย่างเนี้ยเราปลูกแครอทไปใช่ไหมครับแล้วปลูกเราไอ้ทางนู้นเราปลูกกะหล่ำปีไป
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันสลับฝั่งกันปลูกก็ได้
ค่ะ
ครับแต่ว่า
อืม
ในภาวะอากาศมันร้อนเกินไปคือปีนี้มันไม่หนาว
อืม
มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นพืชอื่น
อืมค่ะ
ครับแล้วก็มีมันต้องมีมีอะแดปมีเปลี่ยนตามสภาพอากาศนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะไม่แน่นอนว่ามกราเราต้องปลูกอะไร
ใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปี
ใช่ครับครับเพราะเพราะปีเนี้ยอากาศมันรู้สึกว่ามันจะหนาวแป๊บเดียวครับแล้วมันก็จะเข้าร้อนและ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปปลูกในกลุ่มแครอทกลุ่มกะหล่ำมันก็มีความเสี่ยงที่การจะไม่ได้ผลผลิตแล้วก็ต้องเปลี่ยนพืชไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราจะเห็นว่าถ้าปลูกมะเขือเทศเราก็จะปลูก เอ่อ เป็นล็อกๆ ไม่ ไม่มาก สองแถว สามแถว ถ้าปลูกมะเขือเราก็ปลูกหนึ่งแถว อย่างนี้ก็คือ
ครับ
ผลผลิตเราก็คือไม่ล้น ไม่ล้นจากฟาร์ม
ใช่ครับ
ค่ะ มีตลาดที่ไหนบ้าง
คือหลักๆคือเราเราเรามีขายเราอยู่ในกลุ่มของสัมภาษณ์โมเดลครับเรามีไปขายที่ตลาดสุขใจครับแล้วก็ตลาดสุขใจที่ของสัมภาษณ์โมเดลทุกเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
จะมีในแพลตฟอร์มของโทก้าครับขอของมูลนิธิสังคมสุขใจครับแล้วก็คืออันนี้ขายออนไลน์แล้วก็มีหน้าเพจ
อืม
Facebook ของฟาร์มเราเองครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีหน้าร้านที่มหาลัยมหิดลที่ขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
อืม เป็น ผลผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์
ผม
เพราะฉะนั้นก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าประจำ
ใช่ครับจะเป็นกลุ่มลูกค้าประจำแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
เกษตรกรหลายท่านยังเลือกที่จะมีการใช้พวกสารเคมีอะไรเป็นปัจจัยคะ ที่จะแนะนำนิดหนึ่งว่าสามารถที่จะทำการเกษตรได้ง่ายๆ ลดต้นทุน ลดเรื่องของ เอ่อ การผลิตแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยอะค่ะ
คืออย่างที่เราเลือกปลูกเราไปรู้ทำเกษตรบนพื้นฐานข้อมูลว่า คือมันไม่ใช่ว่าปลูกแบบนี้อย่างผมปลูกมะเขือเทศได้ดี
ค่ะ
ในเดือนนี้
ค่ะ
ผมบอกว่าให้ไปปลูกมะเขือเทศในเดือนนี้เหมือนกับผม
อืม
อาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับผมก็ได้
ค่ะ
คือสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้คำว่ามะเขือเทศก่อนรู้จักพืชนะครับ
อืม
มะเขือเทศเขาจะเกิดโรคอะไรนะมีมามาเกิดโรคทางดินมีโรคอะไรบ้างโรคทางใบอะไรบ้างแมลงที่รบกวนเขามีแมลงชนิดไหนบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วอุณหภูมิที่เหมาะที่เหมาะสมกับเขานะครับ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะถ้าผมพูดไปอาจจะไปปลูกทางใต้หรือปลูกทางอีสานสภาพอากาศมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามันไม่เหมือนกันมันต้องมีการอะแดปปรับเปลี่ยนก็คือเราต้องรู้จักพืชก่อนนะครับ
อืม
คือเรื่องอุณหภูมิโรค แสงเนี่ยเนี่ยสำคัญนะครับ
ค่ะ
อ่า
อืม ค่ะ ต้อง จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้
ใช่ครับ
ตลอดเวลา เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
ใช่ ใช่เราต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็สายพันธุ์ครับ
อืม
บางสายพันธุ์สามารถมะเขือเทศบางสายพันธุ์สามารถติดลูกได้อุณหภูมิสามสิบสององศาบางสายพันธุ์ถ้าอุณหภูมิเกินยี่สิบสี่องศาก็จะไม่ติดลูกแล้วออกช่อแล้วก็ร่วงไปอันนี้เกษตรกรยังขาดความเข้าใจคือเลือกสายพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมในฤดู
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เราต้องเลือกสายพันธุ์ของมะเขือเทศด้วย
ใช่ครับ
อืม มันเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
ใช่ครับอย่างมะเขือเทศรสชาติดีๆอย่างเงี้ยถ้าให้ผมมาปลูกเมษาผมก็ไม่ปลูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ผลผลิตสูงคือติดดอกแต่ไม่ติดลูก
อ๋อ ไม่ติดลูก
ใช่ครับพอติดดอกออกมาเขาก็ร่วงไป
ค่ะ
ครับ
ข้าง ๆ เราเห็นเมลอน เดี๋ยวไปดูเมลอนกันหน่อยค่ะ ที่นี่เป็นช่วงหน้าหนาว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ
เข้ามาในแปลงเมลอนนะคะ ที่นี่มีกี่สายพันธุ์คะ?
อันนี้จะเป็นพวกลายผิวเรียบครับจะเป็นไข่ทองคำมันนั้นเป็นจันฉายครับฤดูนี้คือที่นี่พอกลางคืน
อืม
อากาศเขาชื้นความชื้นสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วใบเริ่มเป็นราน้ำค้างก็จะยากหน่อยสำหรับเมลอน
อืม แสดงว่ามันมันผ่าน น้ำค้างมันผ่านเข้ามาได้
ไม่ได้ผ่าคือความความชื้นสัมผัสในอากาศมันสูงพอไปเพิ่มใบก็เป็นเหงื่อเพราะเราทำอินทรีย์ด้วยเราใช้สารเคมีไม่ได้ครับนะครับแต่
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่มันไม่มีผลกระทบกับผล
มันก็เรื่องผลผลก็อาจจะไม่ได้ ใหญ่
อืม
คือจะไม่ได้ใหญ่มากเพราะเพราะใบเขาเริ่มเป็นนี่นะครับพอแต่เราก็ต้องรักษาใบไว้เพื่อถ้าไม่เขาไม่มีใบก็เรื่องความหวานก็จะไม่หวาน
ค่ะ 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 ที่นี่ให้น้ำยังไงบ้างคะ?
ถ้าเป็นผักพวกผักที่ยืนต้นอย่างพวกตระกูลแตงตระกูลอะไรเราจะให้เป็นน้ำหยดครับแต่ถ้าเป็นผักทุกชนิดพวกผักใบทั้งหลายเราจะให้เป็นสปริงเกอร์
อืม ค่ะ ก็คือลด การใช้แรงงานคน
ใช่ครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะให้น้ำได้ทั่วถึง
ใช่ครับเราจะมีแบ่งเราจะมีห้อง control อยู่ก็คือว่าให้เป็นโซนโซนไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่นี่ผ่านพ่อค้าคนกลางไหมคะ?
ไม่ผ่านครับ
อ๋อ จำหน่ายเองทั้งหมดเลย
จำหน่ายเองทั้งหมดครับ
ค่ะแล้วเราเก็บผลผลิตทุกวันไหมคะอย่างงี้?
คือถ้าช่วง ที่มีผักเยอะ
อืม
เราก็เก็บเกือบเกือบทุกวันแต่ถ้าที่ผลผลิตที่
อืม
ที่มีผักใบเยอะมันก็ต้องเก็บเกือบทุกวันนะฮะแต่ถ้าผลผลิตที่ไม่ใช่ผักใบเป็นพวกของผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งที่เราไปขายที่
ค่ะ อืม
ตลาดสุขใจหรือว่ามหิดลนะไปอาทิตย์ละครั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าถ้าไปที่ตลาดเราจะมีทั้งไม้ผล
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นพุทราเห็นมะม่วง มีทั้งไม้ผลแล้วก็
ครับ
ไม้เป็นที่เอ่อพืชที่เป็นผัก
ครับ
ก็คือหลากหลาย
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมฟาร์มฝันของแม่กันค่ะว่าที่บริเวณแห่งนี้มีอะไรบ้างค่ะ
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
จากที่เราเดินรอบฟาร์มนะคะ เราจะเห็นผืนป่าด้วย ตรงนั้นเราเห็นใบไม้ร่วงก็เอามาทำปุ๋ย
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดเลยในพื้นที่แห่งนี้
ก็คือที่เราปลูกป่าก็คือหนึ่งที่นี่มันร้อนสองคือเราต้องการเอาใบไม้เพื่อมาทำปุ๋ยหมักนะครับ
จากการทำการเกษตรมาสิบกว่าปีเนี่ย ได้รับรางวัลอะไรให้กับชีวิตบ้างไหมคะ
คือ ผมเริ่มมาทำเกษตรตอนปีหกสิบ
อืมค่ะ
ครับตอนที่คุณพ่อเสียออกจากงานมาจากปีหกสิบนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่คุณพ่อเสียแล้วก็มาช่วยแม่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ รางวัลที่เคยได้รับก็คือเคยได้รับไอ้ รางวัลเกษตรกรดีเด่นนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้เข้ารอบรางวัล ติดคนของรักบ้านเกิด
อืมค่ะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะกับการที่เรามาเริ่มต้นอาชีพใหม่แล้วประสบความสำเร็จระดับหนึ่งอะค่ะ
ที่มาทำตรงนี้เรามาสานฝันให้แม่คือ
อืม
ใน ผมทำงานมาบริษัทตั้งหลายปี
อืม
ไม่เคย ได้รับคำชมจากแม่ซึ่งเงินเดือนเราก็เยอะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเราเป็นวิทยากรนะ
ค่ะ
ตอนเราจบแม่ไม่เคยชมเรา
อืม
พอเรามาทำเกษตรแล้วเราได้ไปเรียนรู้มาเรามาสอนใน ชุมชนในการทำเกษตรอินทรีย์ได้บางบางคนที่มาเรียนกับเราจนเขาไปประสบความสำเร็จได้ขอใบมาตรฐานแล้วก่อนที่แม่จะเสียก็คือแม่เขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือภูมิใจในตัวผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำงานบริษัทมา ก็ หลายบริษัท
อืม
นะ ก็ได้มีตำแหน่งสูงแต่ไม่เคยได้รับคำชมจากท่านเลยเรียนจบมาก็ไม่เคยได้รับคำชมจากท่านพอมาทำเกษตรแล้วมีถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ให้คนที่เป็นความฝันเขา
อืม ค่ะ
นั่นแหละคือได้รับคำชมคำชมจากเขาอันนี้คือความภูมิใจของผม
ค่ะ ก็คือทำให้คุณแม่ได้สานฝันคุณแม่แล้วก็
ครับ
ให้ความรู้กับคนที่สนใจเรื่องของเกษตรด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นความตั้งใจของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่บอกที่นี่ได้สานฝันก็คือถ่ายทอดองค์ความรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านอะไรบ้างคะ
ถ่ายทอดองค์ความรู้คือที่เราไปอบรมการทำเกษตร
อืม
อินทรีย์บนพื้นฐานข้อมูลก็คือว่า คือเราได้ความรู้อะไรมาเรามาทำแล้วประสบความสำเร็จเราก็ถ่ายทอดคนที่มาเรียนรู้ให้เรา
อืม อืม ค่ะ
คือถ้าเราจะภูมิใจคือเขาไปทำแล้วมีรายได้เราลดต้นทุนอันนั้นเราภูมิใจแต่คนที่ไปทำแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังไม่เกิดผลอะไร
อืม
เราก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยว่าเราจะถ่ายทอดได้ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ก็หลายๆที่หลายๆฟาร์มที่ไปทำนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้มาตรฐานไปหลายๆฟาร์มแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือมีการติดตามด้วยใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับแล้วก็มีการติดตามใช่
คนที่มา ขอข้อมูลมารับความรู้จากเราประสบความสำเร็จแค่ไหน
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามา เรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญที่ทำให้ฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้ใช้หลักในการ ดำเนินชีวิตยังไงคะในเรื่องของการเกษตรอะ
ทำเกษตรนะครับก็คือว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความรู้นะครับเพราะ
ค่ะ
เกษตรมันมันไม่เหมือนที่ผมแบบเคยเรียนจบมาวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าอะไรมันจะมีตัวจบแต่เกษตรมันเป็น
อืม
infinity ไม่มีที่สิ้นสุดมันต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาตามสภาพอากาศตามสภาวะตอนนั้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
สภาวะแวดล้อมตอนนั้นครับ
อืม
มันไม่มีที่สิ้นสุดครับมันต้องศึกษาตลอด
ค่ะ
ครับมันไม่มีตัวจบอะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะของเกษตรกร เรียกว่าเกษตรกรดีเด่นของจังหวัดด้วยที่ได้รับรางวัลมานะคะ เรื่องของการเกษตรผสมผสานค่ะ มีการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ แล้วก็มีการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ค่ะ ที่นี่ปัจจุบันนะคะ เปิดรับให้เข้ามาท่องเที่ยวเชิงเกษตร และก็เป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องของเกษตรผสมผสาน ให้คนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วันนี้ต้องขอบคุณคุณพิญญาศรีสาลายเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ นำรายการจากลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ